ครับสวัสดีครับนี่ก็เป็นเพจหมอปุณสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกดวงชะตาเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็เราก็จะมาสัมภาษณ์นะครับแม่ลูกใช่ไหมครับเป็นแม่กับลูกนะครับขออนุญาตสอบถามชื่อนะครับทั้งสองคนชื่อเล่นก็ได้ครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อน้อยค่ะ
คุณน้อยแล้วก็
กิฟค่ะ
คุณกิฟต์นะครับก็มาจากจังหวัดไหนครับ
สตูลค่ะ
สตูลก็คือภาคใต้มาเดินทางมายังไงครับมาที่นี่
ใต้เลย มารถส่วนตัวค่ะ
รถส่วนตัวขับมาสองคนแม่ลูก
แฟนมาด้วยค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
เป็นห่วงนะว่ามา ผู้หญิงสองคนครับ ยังไงถึงได้มาสักกับหมอปุณเดือนนี้ที่นี่ครับไกลขนาดนี้
คือมีเพื่อนแนะนำว่าเออเนี่ยเขาไปสักมานะแล้วเขาดีขึ้นเขาบอกว่าพี่ยังไม่ต้องเชื่อหนูก่อนนะพี่ลองตามเพจเขาดูก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตาม
ดีขึ้น อ๋อ หลังจากนั้นก็เลยกดดูเพจ
ติดตาม
ใช่ค่ะกด
ค่ะ
ก็เลยติดตามใช่ไหมครับศึกษา
ติดตาม
แล้วก็มีใช่
อยู่นานไหมครับดูอยู่นานไหมเอ่ย
นะ
นานค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแต่
นะ
อ๋อ
ว่าหาจังหวะโอกาสมาไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ถึงทีนี้ก็แนะนำหลานที่อยู่กรุงเทพอะค่ะเขาไปทำ เขาก็บอกว่าเออก็โอเคนะนะก็เลยว่าเออเรา คิดอยู่ว่าเราจะมายังไงเพราะคนเดียวนี่มันลำบากเนาะถ้านั่งรถทัวร์นี่มันมาถึงนี่มันต้องค่ำ
ครับ ครับผม
ก็เลยคุยกับเขา
อือฮึ
เขาบอกเออแม่จะไปก็ไปสิเดี๋ยวลูกพาไป
เดี๋ยวพาไป ก็คือ พอเราได้ศึกษาแล้วมีคนแนะนำเราก็เลยบอกหลานเรามาสัก
ค่ะ
ใช
ใช่ค่ะ
ก่อน
่ค่ะ
ซึ่งหลานอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มาสักแล้วก็ชีวิตของหลานปรับเปลี่ยนดีขึ้น
มีงานค่ะงาน
มีงานเข้าแบบปุ๊บปั๊บ
แบบปุ๊บปั๊บ
ก็ปุ๊บปั๊บใช่ไหมครับ
แล้วก็รับโชคเลย
รับโชค
ใช่
ลอตเตอรี่
ได้ลอตเตอรี่
ลอตเตอรี่
ถูกลอตเตอรี่รางวัลนะครับแล้วก็เลยเหมือนศึกษามาหลังจากนั้นอีก
ด้วยค่ะ
ประมาณกี่เดือนครับ
ไม่นาน
ก็
ไม่นาน
ทำ
ประมาณสัก
ที่พี่สาวทำไป
ประมาณเดือนเนาะ ประมาณเดือนนะก่อนปีใหม่เนี่ยค่ะจำที่ไม่ได้
ค่ะ ไม่ถึงเดือน ลอตเตอรี่งวดที่แล้วนี่แหละวันที่เท่าไหร่นะวันที่16
ที่ 92
92
อ่าค่ะ
ครับ
92นะคะก็คือ
ก็เลยไม่ลังเลนะเป็นเหตุผล
ไม่ลังเล
คือไม่ลังเลตั้งแต่แรกแล้วค่ะแต่ว่าหาโอกาส
อ๋อ
มั่นใจ
ตัวเองอ่ะไม่ได้เพราะว่าหนึ่งเราขายของเนาะแล้วก็
ค่ะ
มันก็ปัจจัยหลายๆอย่างรวมๆกันก็เลย
ครับ
ตั้งจิตอธิษฐานตัวเองว่าถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ที่จะได้มาตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้ได้มีโอกาสก็พอพูดกับเขาเขาโอเคเลย
ครับ อืมครับ
<laughs> ก็เป็นอะไรที่คล่อง
แล้วปกติเป็นคนชอบเหมือนสายมูแบบนี้ไหมครับ
ปกติชอบไหมก็นะค่ะ
ชอบครับ แล้วเหตุผลครับเหตุผลที่เลือกมาสักที่นี่
ส่วนตัวแล้วดูแล้วที่ดูรีวิวหรืออะไรที่สัมภาษณ์ทุกคนเนี่ยก็เห็นมีใครบอกว่าไม่ดี
ครับ <laughs> ครับ
คือถ้าดูแล้วอะบางคนก็ทำไปแล้วแล้วก็กลับมาทำอีกเหมือนเราขายของเราก็เปรียบเนาะถ้าเขามาซื้อซ้ำนี่แสดงว่าของเราอร่อยถูกไหมคะค่ะ
อืม ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็ประมาณนั้น
ครับผม ครับวันนี้ก็ มาจากสตูลนะครับก็คลิปนี้นะครับทุกคนก็จะได้เห็นได้ฟังนะครับผมก็จะไปลงใน
ค่ะ
YouTube TikTok นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับครั้งนี้เป็นการสักครั้งแรกนะครับเดี๋ยวโชว์มือก่อนโชว์มือหน่อยครับ
ค่ะ
นะครับ สักครั้งแรกนะครับแล้วก็ให้การสัมภาษณ์ เพราะว่ามีคนที่แนะนำนะครับปังเขามีงานเข้ามาปุบปับหลังจากที่ซักไปแล้วนะครับก็คลิปนี้จะเป็นสะพานบุญครับให้กับหลายๆคนที่ได้ดูนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ฝากความรู้สึกที่มาวันนี้ครั้งแรกมีความรู้สึกยังไงครับ
ตื้นตัน
คุณแม่ก่อนตื้นตัน
ดีใจตื้นตันแบบ บอกไม่ถูกอะค่ะน้ำตาไหล
<laughs> น้องกิฟครับ
ค่ะก็โชคดีที่ว่าแม่ชวนมาก็ได้มาด้วยเพราะว่าก็ไกลอยู่ค่ะก็รู้สึกว่าโอเคได้มาทำได้เสริมดวงเราให้ดีขึ้นชีวิตดีดียิ่งขึ้นไปค่ะ
ใกล้ ครับ ก็ หลังจากที่สักไปแล้วก็หมั่นทำอย่างที่บอก
ค่ะ
หลังสักไปอย่างที่น้องแนะนำนะครับมันก็จะช่วยกระตุ้น
ค่ะ
ได้ไปได้เร็วนะครับความศรัทธานะครับดีที่สุดนะครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับและสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ